สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในหัวข้อ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ หกถ้วยนะคะ เจ็ดดาบค่ะ และเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา <coughs> คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ <coughs> มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นต้องเป็นคนรอนะคะ รอคอยนะคะ คาดหวังนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดั่งหวังนะคะ เหมือนกับเขาปล่อยให้เรารออ่ะ อืม เรารอคอยสถานะ เขาก็ปล่อยให้เรารอ โดยที่ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้บอกชัดเจนว่า อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะคะ เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปในทิศทางไหนนะคะ เหมือนกับพูดให้เรารอคอย พูดให้เราอยู่ตรงนี้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ <coughs> ชาวธาตุไฟคุณอาจจะกลับไปคุยกับคนเก่านะคะ มีคนเก่าๆเข้ามากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ยังไม่ได้สถานะนะคะ จะเป็นการพูดคุยไปเรื่อยๆ อ่า นะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวคุณถามว่าตัวคุณมีอนาคตหรือว่าแพลนอนาคตไว้ชัดเจนไหมในเรื่องของความรัก แน่นอนค่ะ ตัวคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ต้องการความสัมพันธ์ที่เจริญเติบโต แต่ที่ผ่านมามันยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วงเดือนกันยายน บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ ไพ่เจ็ด ไม่ใช่สิ ไพ่ ไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่เก้าเหรียญค่ะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่ เอ่อ มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วงเดือนกันยายนนี้ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจน คุณก็ยัง เขาเรียกว่าเป็นคนโสดที่มีคนคุยแหละ เออ นะคะ แล้วก็คุณอาจจะคุยหลายคน หรือคนคุยของคุณอาจจะคุยกับคุณด้วย คุยกับคนอื่นด้วยนะคะ อืม หรือทั้งคู่ก็ได้นะที่ ที่ต่างคนต่างมีตัวเลือกทางเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้ว อืม ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสเหมือนกันนะที่คุณหรือเขาหรือใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะเลือกออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ ไม่ว่าจะเลือกคนนี้ที่คุณคิดถึงนะคะ หรือตัดคนเนี้ยที่คุณคิดถึงไป แต่ไม่รู้สึกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เลือกที่จะออกจากคนบางคนเพื่อที่จะคัดเลือกแล้วแหละว่า เอ้ย เราอยากจะคุยกับใครจริงๆ หรืออาจจะตัดทั้งหมดไปเลยก็ได้ ไม่คุยแล้ว ไม่เอาแล้ว เบื่อแล้ว ไม่ชัดเจน ไม่ว่าใครก็ยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ และยังไม่ได้ตรงตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้ คุณก็อาจที่จะเลือกที่จะไม่คุยทั้งหมดเลยก็ได้ หรือคุณอาจจะเก็บไว้เป็นบางคนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเอ่อบรรยากาศแนวโน้มนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กับคนที่คุณคิดถึงคนคุยของคุณนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับคนคนนั้นคนคุยของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่แปดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกค่ะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคุยของคุณ เอ่อ ถามว่าคุณอยากจะคุยต่อไหม คุณก็อยากจะคุยต่อนะ แต่คุณก็รู้สึกแบบยังมี มีความชั่งใจ มีความไม่แน่ใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพยายามคุย พยายามสานความสัมพันธ์ พยายามประคับประคอง พยายามทำให้มันดีเนี่ยนะคะ มันจะสามารถที่จะมองอนาคตได้ไหม คุณเริ่มที่จะมาพิจารณาแล้วแหละว่า เอ้ย เขาอะคิดตรงกันกับเราหรือเปล่า หรือเป้าหมายในความสัมพันธ์มันเป็นโกโกเดียวกันหรือเปล่านะคะ อืม ก็เริ่มที่จะกลับมาคิดแล้วแหละ เริ่มที่จะกลับมาพัฒมาพิจารณานะคะ ความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนคุยของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ สามดาบค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันจันทร์ นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ เอ่อ เขาคิดและรู้สึกอย่างไร กับคุณ เขาค่อนข้างที่จะสับสนค่ะ สับสนกับหัวใจตัวเอง กับปัญหา กับเรื่องราวต่างๆที่มันยังคาราคาซังอยู่นะคะ เขายังไม่ได้อยากที่จะตัดสินใจที่จะเลือกใคร เหมือนกับเขายังไม่พร้อมที่จะเลือกใคร เพราะว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าต้องการใคร ต้องการอะไร หรือต้องการคนแบบไหนในความสัมพันธ์นะคะ เขา อยากจะเอาชนะใจคุณ ใช่ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะเลือกคุณ และเขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกใครด้วยนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Judgment ค่ะ Hierophant นะคะ สี่ดาบค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ อ่า ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ แน่นอนค่ะ ปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันก็ยังคงอยู่ ยังไม่ได้ถูกแก้ไข แต่ว่าคุณจะเริ่ม เริ่มที่จะตัดสินใจพิจารณา แล้วก็เลือกที่จะปลดปล่อยตัวเอง เลือกที่จะชัดเจนกับตัวเอง กับความสัมพันธ์นี้ว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่ก็มีแนวโน้มมากๆเหมือนกันที่ตัวคุณจะเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองให้ไปเป็นอิสระเพราะ ให้โอกาสคนใหม่ หรือจะเพราะให้โอกาสตัวเองได้อยู่กับตัวเอง โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลย ก็แล้วแต่ แต่ไม่รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะเลือก เอ่อ เขาเรียกว่า ความชัดเจนให้กับตัวเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ เก้าถ้วยค่ะ The Moon และเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ทาโร่จะแนะนำว่า ให้คุณใช้สติในการพิจารณาความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมา คุณเป็นฝ่ายทุ่มเทใช่ไหม คุณเป็นฝ่ายไล่ตามใช่ไหม คุณเป็นฝ่ายที่ประคับประคองใช่ไหม มันเหนื่อยใช่ไหม ถ้าหากว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ตอบกลับมาว่าใช่ และคุณไม่เคยได้รับอะไรกลับมาเลย มีแต่ความผิดหวัง ความทุกข์ ความเสียใจ ความพลาดหวังจากการคาดหวังต่างๆนะคะ มันไม่ได้ทำให้ตัวคุณมีความสุขเลยนะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่าอย่าเหนื่อยเลยนะคะ กลับมารักตัวเองเถอะนะ กลับมาชัดเจนกับตัวเองว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ นะคะ เราไม่ เราไม่ต้องให้ค่ากับคนที่ไม่เห็นค่าเราก็ได้นะ ชาวธาตุไฟ ใหม่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ